แม็กกี้เออไม่ได้ ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเป็นพื้นที่ของเซน อันสงบเงียบไปหาหน้าย่าหน้า รับแค่ไหน แจ๋ว ส่งสักแป๊บอย่าเข้ามาย่ำพรมย่าผมย่าไม่ชอบให้ใครก็มาย่ำพรมโดยเฉพาะตำรวจอืมอืมกินเปล่า โอเคเมื่อกี้ฟังนะ บอกให้ว่าเขาจะมาไม้ไหน เขาจะเข้าประตูมาเล่นบทดีบทโหดอย่าได้หลงกลนะเข้าใจไม่เนี่ยไม่เนี่ยทำไม่เนี่ยทำผมแค่นั่งดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านเธอนั่นละหุบปากไม่ต้องมาพูดเลยเป็นคนร้ายอย่ามาชวนคุย เมาน้ำตาล
ไม่ลูกรักแปลว่าเราเลี้ยงลูกล้มเหลวปีเตอร์อย่าไปยุ่งกับลูกเลยนะเลิกทะเลาะกับคนที่เท่ากันหน่อยได้ไหมอย่างเช่นวิลเลียมฮาวเวิร์ดทัฟ อ่าแม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ลูกต้องทำได้ลูกก็รู้ว่าไม่ควรนั่งบนโซฟานะ
ไม่อยากเชื่อว่าผมต้องมาเรียนอาชีวะแปลว่าผมล้มเหลวงั้นเหรอเออโชว์ของคุณฉายเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน และคุณตายไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เพราะงั้นคำพูดนั้นมันกระแทกใจผมนิดๆ
อ๋อขอบคุณค่ะทำไมแม่ไม่พาไปเองอะ
นะซิคงสนุกมากเลยนะคะ จะได้ไปเป็นสาวโสดในเมืองนิวยอร์ก ออกเดทกับพวกหนุ่มหล่อๆ เหมือนเรื่อง Sex and the City ยังไงอย่างนั้นเลยนะเป็นตำรวจด้วยใช่ไหมคะ เรจี้ค่ะ พ่อคะเรียกถามนู่นถามนี่เขาให้หนูขายหน้านะคะ ทุกคนรู้ว่าพ่อเป็นตำรวจ มันทำให้คนเขาประสาท
ให้ตายสิตั้งแต่วิวซีมาที่นี่มันเหมือนเขาสุดเจ๋งและผมแบบว่าเจ๋งน้อยกว่าเขานิดนึงแต่ก็ยังเจ๋งกว่าคนอื่นๆเยอะเลยไม่แน่ผมอาจจะพยายามมากไป หรือไม่แน่ผมอาจพยายามไม่มากพอใช่แล้วผมจะเอากลุ่มกลับคืนมาด้วยการให้พวกเขาเห็นว่าผมเป็นคนที่ extreme ที่สุด
ที่มหาวิทยาลัยอิมพีเรียลเมื่อเช้านี้เขาจะจัดงานกาล่าดินเนอร์อาทิตย์หน้า ผมจะหาบัตรเชิญมาให้ แต่ต้องระวังระวังที่คุณไม่ได้สติแขก วี ไอ พี หลายร้อยคนหายตัวไปแบบเดียวกับศาสตราจารย์อานนท์อะไรกันเหรอ มีปัญหาหรือไง ไม่เอาหน้าไม่เห็นต้องใช้ปืนกันเลยผมก็แค่นักบินน่ะ